กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม Esan Gameming เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้จะ เป็นตัวละครเกี่ยวของ Farmer นะครับ เป็นตัวละครที่ได้จากเส้นทางดวงดาว ซึ่งเป็นตัวฟรี ส่วนความสามารถพิเศษ หรือ stat ต่างๆ ผมก็จะมาบอกภายในวันนี้ก็คือ stat เวลสิบสามพื้นฐานมีดังนี้ครับ เลือด หกสิบสอง damage ระยะใกล้ เจ็ด ระยะไกล ยี่สิบเอ็ด cri damage ห้า ส่วน stat ข้างล่างที่เหลือนี่ก็จะเป็น stat พื้นฐานที่มีตั้งแต่เลเวลหนึ่ง ส่วน cri ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นผมจะมาอธิบายหลังจากที่ คลิป ส่วนเอ้ยส่วนของคลิปตรงนี้มันในนี่ ทำการเลื่อนผ่านไป ก็ผมจะอธิบายว่า คือไอ้อัตรา cri ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นอยู่นี้มาจากความสามารถพิเศษของเขาครับ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ มีโอกาส ยิง กระสุนในรังเพลิงของเขาอะสองนัดออกไปเลย ซึ่งผมทำให้ศัตรูนั้นติด slow แล้วก็ถอยกระเด็นออกไป ก็เป็นความสามารถที่ very good มากครับ ก็นั่นแหละ ค่อนข้างที่จะเป็นแบบตัวที่มีคีห้าสิบเปอร์อยู่แล้วในตัว ซึ่งเล่นคีได้ไหมเนี่ยโคตรคุ้มเลยครับ ใช่ ดู นี่ เนี่ย คีได้ไหมผมโคตรเยอะ ส่วนถ้าคุณพยายามใส่สมุดอัตราคีคือ มันจะไม่ส่งผลนะครับ ใช่ มันจะไม่ส่งผลนะ เนี่ย มันจะไม่ขึ้นเลย มาดูเซตที่ผมใช้ในวันนี้เลยก็คือ อ่ะ เราเห็นข้อเสียแล้วว่าเขาขี้กลัว แค่มาสี่ตัวมันก็กลัวหัวหดแล้ว ซึ่งผมจะใช้แคปในการ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้เขากลัวยากขึ้น ผมบอกเลยว่าเล่นแบบนี้คือ โคตรพ่อโคตรแม่มหาการละลายแท้งว่าเซตที่ผมใช้คือ Hunter ซึ่งจะเพิ่ม damage ตาม ยิ่งยิ่งตีศัตรูที่อยู่ไกลยิ่งแรงคือแบบ อือแบบว่า จุกๆเลย damage อะทำไมซึ่งคลิปนี้ผมจะไม่ใช้ military เพราะว่าค่อนข้างที่จะ มีข้อจำกัดเยอะใช้ Hunter ดีกว่าครับ เชื่อผม ค่อนข้าง work ส่วนเซต Tactical เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปใช้ให้ดูเพราะว่าเซตนี้เอาไว้เจาะแทงโดยเฉพาะ แต่ก็ไม่ได้นำเท่าไหร่ให้ใช้นะ มาดูส่วนของ Tactical กันนะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็นด่านสาม อุ๊ย น้ำดอกด้วย สวย คือค่อนข้างที่จะแบบ บอกเลยว่าขี่ทีร้อง โดนทีร้องอะเจาะกอเป็นสองสามร้อยมั้งถ้าโดนอาจเต็มเต็มอะ คือแบบ อุ้ยร้องนะ แต่ถ้าเอาไปเล่นจริงนี่คือ work แต่ไม่แนะนำให้เล่น เพราะว่าตัวมันไอ้นี่อยู่แล้ว มันเป็นตัวเริ่มต้น มันก็ไม่เหมาะเอาไปเล่นเท่าไหร่อยู่แล้ว แต่ถ้าได้เล่นแบบพวกด่านนี้คือสนุก สนุกมาก อันนี้ผมพูดเลย ผมปลดล็อกมาผมไม่เสียดายเลย เพราะว่ามันเล่นโคตรสนุกจริง อันนี้ก็แบบว่า ช่วงหลังๆเนี่ยคลิปสั้นลงนะ ก็ปัญหาเรื่อง ข้อมูล เอ๊ะ ไม่ใช่ข้อมูลดิ พื้นที่เก็บความจำนั่นแหละ ก็ ตามที่เห็นนะครับ ก็จะทำให้คลิปมันสั้นลงแต่ ผมจะลองตัดต่อให้มากขึ้นนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ